รอพระวันนี้เชื้อเชิญนะลูกนะ
วันนี้พี่โจนะครับพามาชม
เชื้อเชิญกันเลยสา
พิพิธภัณฑ์นะครับนี่
ธุอนุโมทนาทายกใหญ่
พี่โจนี่คือไวยาวัจกรนะครับ
นานๆได้เจอกัน
อันนี้เป็นน้ำธรรมชาติเหรอพี่
วันนี้
ใช่น้ำ
จะเป็นเจ้าภาพ
อันนี้ตอนนี้มันฝน
น้ำซึม
แต่ต้องจะได้
ตกเลยไง เดี๋ยวเรา
อ๋อ
เขียนชื่อนามสกุล
ต้องทำระบบกันฝน
ระบบ
นะเป็นทุนไว้ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
พอดีผมไม่ได้เอาไมค์มา นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม
นะ
ตามที่ผมลงรูปไปนะครับที่เป็นอัปเดตเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงรูป
เขาบอกนอนหลับก็จะได้เงินหมื่น
นี่เป็นลูกนิมิต
นอนตื่นก็จะได้เงินแสน
ลูกเอก
ลูกนิมิตเอก เหตุที่เจอ
เชิญนะจ๊ะ
นี่กุตรงนี้เนื่องจากหาอันนี้แหละหาลูกนิมิตนี่แหละใช่ไหมพี่
วันนี้เราจะ
ใช่ ตอนนั้นปรับพื้นไงปรับพื้นเอาดินออกไง
อืม
ก็เลยไปขุดเจอกุแล้วก็เจอลูกมิตร
แล้ว ลูกนิมิตนี่
เป็นหิน สกัดสมัยก่อน
อืม
สมัยก่อนจะไม่มีเครื่องจักรไง
อืม
ก็ใช้หินแล้วก็ใช้พวกเครื่องมือ ตามหาตามชุมชนไงก็สกัดเป็นลูกวงรี
เขา คือเขาทำให้มันกลมที่สุดแล้วอะสมัยก่อน
ใช่ แล้วอยู่ใต้ดิน แล้วตอนนี้เราเทปั๊บก็ตอนนี้กำลังทำวางระบบ มันเป็นน้ำซึมใต้ดิน
อืม อืมเขาบอกว่าโบสถ์สมัยก่อนสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าคนเมืองรอบต้องมีตังค์เยอะ
ก็
เขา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 พูดนะพี่เขาพูดนะ
ประมาณหนึ่ง เพราะที่นี่มันเป็นอำเภอเก่า
อืม
เป็นอำเภอเก่า
นี่นะครับ
ก็ยังรักษาสภาพขอ
ของเดิมไว้
งอุโบสถเดิมอุโบสถ
อันนี้คานใหม่คานเก่าคานเก่า
ตัวคานเก่าก็จะเป็นตัวนี้
นี่
ตัวนี้กับตัวนู้น
นี่ครับรอยอารยธรรมนะครับคือโบสถ์เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาจะทำเท่านี้หลวงพ่อเดิมเขาจะทำโบสถ์ง่ายๆ
อันนี้คานใหม่ ใช่
แต่หลวงพ่อคล้ายเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อคล้ายเลยขยับขึ้นไป
แล้วก็
นี่รอยนี่เขาโบกเก่าปูนเก่ามากนะ
อันนี้เป็นพวกคล้ายเทปิด อันนี้เป็นหน้าต่างของเดิม
เทปิด มงกบ
ใช่อันนี้คือวงกบมีขึ้นมาหมดแล้ว
นี่ ครับ
แล้วก็มีบานมีช่องหน้าต่างหมด ตอนนี้หลวงพ่อคล้ายแกก็เทปิดเลย
อืม อืม
แล้วก็เจาะช่องระบาย
เพื่อให้อากาศนั่น
ใช่ไว้สี่ช่องไว้สี่รู
อืม
จริงๆจากเรายืนเนี่ยประมาณนี้
อืม
ดินตอนที่เอาออก
ดินตอนแรกนะพี่เนาะ
ใช่ ประมาณ ฮะ
พี่แล้วพวกนี่เขาจะตั้งตรงไหนอะหลวงพ่อ
ก็เดี๋ยวตรงนี้ช่วงนี้
ตรงนี้จะเป็น
ใต้ฐานพระประธานเจอ อันนี้คือใต้ฐานพระประธาน
นี้ใต้ฐานพระประธาน
ที่ขุดพระที่เจอพระ อันนี้คือฐานพระประธาน
อืม ใต้ฐานพระประธาน นี่ยังไงเดี๋ยวผม
อันนี้ก็คือ ประตู
ประตูตอนแรก
ใช่
เขาโบกปิด
อันนี้คือตอนนี้ประตู
อืม
อันนี้อยู่เกือบ ดินก็อยู่ประมาณนี้
อืม โบสถ์นี่มันเสร็จตั้งแต่แรกแล้วนะครับมันมีรูปเก่าที่โบสถ์เนี่ยเสร็จตั้งนานแล้ว
ใช่ แต่ไม่มีหลังคา
ครับโบสถ์เนี่ยไม่ได้เป็นการมายืดตอนหลังนะครับ แล้วสิ่งที่ผมทำเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้มาเพื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับเราไม่อยากจะบิดเบือนไงครับเราอยากจะให้รู้ความจริงนะครับ นี่
ส่วนข้างล่างก็คือตอนนี้เมื่อมาเจอเราก็จะทำพิพิธภัณฑ์
ครับ
รอดโบสถ์100 ปี
ก็บท100 ปี
ส่วนหนึ่งทำเป็น รอดโบสถ์ พวกสายมู
สายมู
พออย่างน้อยในโบสถ์เมื่อเดิมน่าจะเป็นหลังเดียวในที่หลวงพ่อเดิมสร้าง มีการลอดโบสถ์
ครับ
เพราะส่วนใหญ่โบสถ์หลวงพ่อจะต่ำ
แล้วก็มีพวกหลักฐานต่างๆแล้วก็มีพวกข้อมูลประวัติอะไร
ใช่ ใช่ก็มีรูปเก่าๆที่อยู่จำวัดรูปพ่อคล้าย
มีคานเก่าใช่
อันนี้คานเก่า
โอ้สมัยก่อน
อันนี้คานเก่า
สมัยเก่านะ
คานเก่าจะเหลือสองตัวตัวนู้นตัว นี่ตัว
นี่ช่างก็ทำนะครับ
อันนี้คือทางเข้าทางออก
พี่เงินพอหรือยังที่เขา
ก็
มีเจ้าภาพไหมหรือว่า
ยังฮะ
จริงๆอันนี้มาคิดทำใหม่แต่ว่าเจ้าภาพทำอันนี้
จริงๆจริงๆเจ้าภาพด้านบนเนี่ย อันนั้นข้างบนที่ปูพื้นด้วยหินอ่อนฐานพระประธานเนี่ยเรามีเจ้าภาพหมดแล้ว เรามีเจ้าภาพคือคุณชุมพลบุญกล่อม
ครับ
ก็เป็นหลานหลวงพ่อหลานพ่อคล้าย
ครับ
ลูกหลานพ่อคล้าย ส่วนของตรงด้านล่างเนี่ยก็วัดรับผิดชอบทั้งหมด ตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัย
อ๋อ ครับ
เพราะส่วนบนเขาเป็นเจ้าภาพเฉพาะส่วนบนที่ปูพื้น
ครับ
ด้วยหินอ่อน
เนี่ยชัดเจนเลยว่าหลวงพ่อเดิมท่านได้ทำไว้นะครับ หลวงพ่อเดิมท่านได้ทำไว้ เป็นเรื่องเล่ามาตั้งนานแล้วครับเนี่ยเพิ่งเห็นกันจริง
ใช่ถ้าคนรอบจะรู้ว่าเป็นเรื่องเป็นตำนานแต่เพิ่งเราเพิ่งอย่างเด็กรุ่นหลังอย่างผมเนี่ยก็เพิ่งมาเห็นข้างล่าง
ๆ
ก็อย่างที่บอกว่า คุณยายพัดตอนนี้อายุ94 ปี
ยายพัดเมีย
ยายพัดเพ็งยอด เมียของตาโหงเพ็งยอดตาโหงเนี่ยเป็นลูกศิษย์พ่อคล้ายก็เป็นหมอเขาเรียกว่าหมอไสยศาสตร์ไสยเวชทาง
ตาหง
ของบ้านพนมรอก
ครับ
ก็บอกว่าหลวงพ่อพ่อคล้ายได้ บรรจุโอ่งไว้2 ลูก2 ใบ
ครับ
แต่ที่เราเคยเห็นคือเรา1 ลูกบนอยู่บนเพดานโบสถ์
เดี๋ยวผมจะไปหารูปมาใส่ในนี้ในคลิปแล้วกัน
ใช่เพราะ คือบนเพดานโบสถ์เนี่ยมันมี1 ลูกแล้วที่รู้สุดท้ายพอมาเจอเนี่ยเราเข้าใจว่าตามที่เขาบอกเลย
ครับ 2 ลูก
มี2 ใบ
แล้วไอ้อันที่เป็นทบน้ำอ้อยอ่ะอันนั้นหายเหรอพี่
อันนั้นน่าจะอยู่เป็นนู่นในไหเขาเรียกอะไรนะวันที่ขุดแจกพี่ไม่อยู่แต่ผู้กำนันเนี่ยมันน่าจะเป็นคอนโทรหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นของอันเป็นดินเผา
แต่สรุปตามที่ยายพัดพูดมีโอ่ง2 ลูก
ใช่ ที่ว่า สามีโดยคุณ
ตาหง
ตาโหงเพ็งยอดได้บอกไว้
ครับ นี่ก็เป็นการมาอัปเดตแล้วกันนะครับว่าสำหรับคนที่ผมได้อัปเดตเลขบัญชีไปก็ เงินก็จะมานี่แหละนะครับเงินเข้ามาวัดพี่ไม่ต้องทำผ่านผมนะครับพี่โอนเข้าวัดเลยนะครับสำหรับพี่ที่อยากทำ
ใช่ ทุกอย่างบัญชีเข้าวัดทุ่งรอก
ครับ
โอนเข้าวัดโดยตรงโดยวัดทุ่งรอก
นะครับสำหรับศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับใครที่ถูกหงถูกหวยก็นะหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับสามารถทำบุญได้นะครับ ไม่จำกัดว่าพี่จะต้องทำบุญเท่าไหร่ 5 บาท 10 บาทได้หมดนะครับ เพื่อนะครับทำให้ครูบาอาจารย์เรานะครับผม ส่วนตัวผมเวลาผมแบ่งปันพระเครื่องที่ผม มีกำไรเนี่ย ผมก็จะ มาทำบุญเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่โจ้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ หนามากนะครับนี่ครับ
ที่มา
ที่หลวงพ่อคล้ายทำไว้
แต่ก็ได้ถึง
หลวงพ่อเดิมทำไว้
พ่อเดิม
ช่วง
บ้าน
นะครับ
เวลากันโน้
พ่อเดิม
ฐานนี่คือหลวง
พ่อเดิม
ไปเจอกันอีกทีก็
พ่อเดิมแล้วหลวงพ่อคล้ายทำต่อ
ถูก
29 30โน่น
อันนี้พ่อเดิมหนาปึ๊กเลยเวลาเขาขัด
พฤศ
เหล็กโอ้โหหิน
จิกายนนะเป็นงาน
เหล็กสมัยเก่า
มันเป็นหิ
ประเพณี นะงานปิดทองไหว้พระหลวงปู่คล้าย
นสมัยก่อนที่มันน่าจะเป็น ต้องทุบเอาอ่ะ
หินใหญ่เนาะ
ใช่ไม่มี
เม็ด
นะ
เครื่องโบราณ
ทาง
โอ้
มันจะไม่มี
โน้นวันที่
นี่พี่ดู
เครื่องจักร
29 30ก็อีกที
นี่
ทุบเอาเผาแล้วทุบเผาแล้วทุบ
หนึ่ง นะครับ
นี่โอ้โห หลวงพ่อเดิมสุดยอดสร้างโบสถ์
เนี่ย
นะครับ
ถ้าเป็นหินคุกเดี๋ยวนี้มันก็จะเล็ก
โอ้ยไม่มีแล้วมันใหญ่
ใช่อันนี้หิน
ในช่วงนี้เงียบ
ชัดเจนนะครับพี่ <laughs> นะครับ
นะ แต่ก็